คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง และไม่สนับสนุนให้เล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิง คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น
โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะกลับมาพบผมเช่นเดิมนะครับกับจัสตินนะฮะมาเดี๋ยวนี้นะเราจะจัดกันที่ห้องห้าร้อยเลยนะเพื่อนๆนะครับขอแบบไม้เดียวแล้วก็เลิกเลยนะเพื่อนๆนะใครเข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะเพื่อนๆนะครับขอแบบไม้เดียวแล้วก็แบบ พอเลยนะฮะ มา
สี่ สาม สอง หนึ่ง
แบบนี้ไม่ต้องลุ้นเรียบร้อยป๊อกเก้านะครับยังน้อยนะครับเราได้แล้วนะครับขาหนึ่งแบบ จะจะกันไปเลยเพื่อนๆจะจะกันไปเลยนะฮะ โอ้โหเจ้านะฮะดูสิฮะว่าเจ้าจะจั่วหรือเปล่าถ้าไม่จั่วนี่คือโดนแน่ๆนะครับเพื่อนนะ
หกแต้ม
เรียบร้อยนะครับกำไร
สี่แต้ม
เรามาแล้วนะเพื่อนนะ
ป๊อกเก้า
กำไรเรามาแล้วนะฮะ
สามแต้ม
โอเคนะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอ้โหสูตรของผมนี่คือแบบ ไม้เดียวแล้วก็เลิกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับว่าเล่นเวลาเที่ยงคืนนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นห้องอะไรเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับไปแล้วนะสวัสดีครับ